ต้องบอกเลยว่าถ้าในขบวนแมลงทั้งหมดแล้วเนี่ย ผมบอกเลยว่าตั๊กแตนนั้นก็คือราชาแห่งแมลง ทำไมเราถึงจะไม่เอาตรงนี้มาเลี้ยง นะซึ่งในประเทศไทยเนี่ยลักษณะของภูมิประเทศภูมิอากาศเนี่ยเหมาะสมกับตั๊กแตนที่สุดแล้วปาทังก้าที่เราเลี้ยงเป็นแมลงเศรษฐกิจณตอนนี้ก็คือพันธุ์โมจีนซึ่งพันธุ์นี้เองเนี่ยวงจรชีวิตเขาสั้นมากเขาเองเนี่ยเขามีการเคลื่อนที่หรือว่าเรื่องของความแข็งแรงมันต่ำมากพอต่ำมากปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นเหยื่อของศัตรูตามธรรมชาติของเขาบอกว่าการเลี้ยงตั๊กแตนจุกจิกนะฮะนะแต่ว่าบางทีเนี่ยคนที่ไม่ได้เลี้ยงเนี่ยไม่รู้นะก็คือพอนั้นเสร็จบอกเลี้ยงง่ายกินยากกินยากเดี๋ยวไม่มีต้นทุนจริงไหมฮะ ต้องบอกเลยว่าถ้าในขบวนแมลงทั้งหมดแล้วเนี่ย ผมบอกเลยว่าตั๊กแตนนั้นก็คือราชาแห่งแมลงนอกจากมีโปรตีนแล้วยังมีโอเมก้า 3 นะครับซึ่งสูงมากทำไมเราถึงจะไม่เอาตรงนี้มาเลี้ยงซึ่งในประเทศไทยเนี่ยลักษณะของภูมิประเทศภูมิอากาศเนี่ยเหมาะสมกับตั๊กแตนที่สุดแล้ววงจรชีวิตเขาสั้นแล้วก็เขาสามารถจะแปรรูปไปได้หลายอย่างรอบระยะเวลาในการที่จากการฟักแล้วมาเป็นตัวสดแล้วที่จะได้โปรตีนเลยเนี่ยแค่ประมาณ 40 วัน ซึ่งถือว่าเร็วนะฮะตรงนี้ผมเลยมองว่าน่าจะเป็นจุดที่ดีสามารถที่จะทำเป็นอาชีพและส่งเสริมได้ครับผมปาทังก้าที่เราเลี้ยงเป็นแมลงเศรษฐกิจณตอนนี้ก็คือพันธุ์โมจีนซึ่งพันธุ์นี้เองเนี่ยวงจรชีวิตเขาสั้นมากนะเขาจะมีวงจรชีวิตอยู่ประมาณเต็มที่คือ 60-65 วัน เพราะฉะนั้นเองเนี่ยปัญหาที่เขาจะไปกัดกินพืชไร่เนี่ยจะยากและอย่างหนึ่งตั๊กแตนพันธุ์โมจีนเนี่ยต้องบอกว่าเขาไม่ได้แข็งแรงเท่ากับปาทังก้าไทยตัวเขาจะนิ่มกว่า นะแล้วขนาดไซส์เนี่ยเขาจะเล็กกว่าอยู่ประมาณ 4-6 เซนเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าเขาหลุดออกมาเนี่ยเป็นอาหารนกหมดเพราะว่าการบินเขาก็ช้ากว่า นะเขาออกมาเนี่ยถ้ากรณีที่ยังไม่ติดปีกก็เสร็จพวกกิ้งก่าจิ้งเหลนนะคางคกนะฮะตุ๊กปงตุ๊กแกนกนักหมดแต่ถ้ามองโดยรวมแล้วเนี่ยโดยความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับไม่ว่าจะเป็นโมจีนหรือว่าปาทังก้าทั่วไปเนี่ย มันหลุดออกไปเนี่ยถ้ามีการใช้สารเคมีตายหมดครับพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย17 ไร่นะครับจะเป็นส่วนของโรงเลี้ยงเนี่ยอยู่ประมาณเกือบ1,000 ตารางเมตรก็จะมีพื้นที่ที่เป็นคอกขนาด3x6 เนี่ยประมาณ30 หลังแล้วก็4x6 เนี่ยประมาณ5 หลัง นะที่นี่จะเป็นระบบปิดทั้งหมดระบบ2ชั้นเราเนี่ยฮะก็คือที่อยู่ด้านหลังเนี่ยนะฮะก็จะมีโรงเลี้ยงภายในเนี่ยก็เป็นเขาเรียกเป็นมุ้งหรือเป็นคอกนะฮะอันนี้ก็คือเราทำด้วยตะข่ายตา 32นะฮะด้านล่างนี้เราก็คือ จะผูกด้วยพลาสติกนะฮะซึ่งตรงนี้ก็จะป้องกันเรื่องของมดได้เรื่องของน้ำกระเด็นใส่ได้นะเรื่องของจีปาถะอะไรต่างๆเนี่ยเราป้องกันได้หมดเลย นะฮะส่วนด้านนอกเนี่ยเราก็จะเป็นหลังคาพลาสติกขนาด200ไมครอนนะฮะด้านนอกเนี่ยเราผูกด้วยตะข่ายตา20หรือ32ก็ได้นะการที่เราทำลักษณะโรงเรือนอย่างนี้นะฮะแล้วมีการเว้นระยะต่างๆเนี่ยก็คือเราไม่ต้องมาเอากันสาดขึ้นลงเหมือนโรงเรือนรุ่นเก่านะคุณเดินได้รอบฝนสาดก็ไม่เปียกนะอันนี้คือเราก็จะลดการทำงานการดีไซน์อย่างนี้คือเพื่ออะไรเพื่อที่จะลดเรื่องของแรงงานลงพื้นที่ที่เหลือจากในพื้นที่ที่ทำโรงเรือนก็จะเป็นการปลูกหญ้าทั้งหมดแล้วก็ได้มีการปลูกกับทางไร่หญ้าภายนอกด้วยเพราะว่าตั๊กแตนเนี่ย1 กิโลไข่คุณต้องมีหญ้าอย่างน้อยครึ่งไร่ต่อการเลี้ยง
ต่อกันเลี้ยงหนึ่งรอบ
ใช่ครับ1 กิโลไข่นะก็จะฟักออกมาเป็นตัวได้ประมาณ 30,000 ตัว นะแล้วทางเราเนี่ยตีคัดล็อตอัตราสูญเสียเลยว่า 40% เพราะฉะนั้นจะมีอัตรารอดอยู่ประมาณ 18,000 ตัวเพราะฉะนั้น 18,000 ตัวเนี่ยก็จะได้อยู่ประมาณ 25 กิโลผมส่งให้ลูกฟาร์มผม12 กิโลก็อยู่ประมาณ 300 กิโลซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราก็คิดว่าเหมาะสมแล้วเนื่องจากว่าอย่างตั๊กแตนเนี่ยถ้าเราเลี้ยงไม่ดีอาหารไม่ถึงนะเขาจะกินกันเองเพราะฉะนั้นเองอาหารเนี่ยต้องจัดให้ทั่วถ้าโอเคสังเกตว่ามุมนั้นอาหารหมดเร็วตรงนั้นเราต้องรีบเติม 1.5 ถึง 2 ชั่วโมงโดยถ้าเป็นหญ้าบดนี้ต้องเติมเร็วทั้งวันนะแต่ถ้าเป็นหญ้าที่เป็นใบเนี่ย ก็จะนานหน่อยหญ้าใบเนี่ยเราให้เช้ากลางวันเย็นเย็นเนี่ยเราต้องอัดให้เยอะเพราะยาวตั๊กแตนกินตลอด 24 ชั่วโมงเขากินกันกินดุมากนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ถึงบอกผู้เลี้ยงเนี่ยทำไมเลี้ยงไปทำไมเลี้ยง1 กิโลทำไมได้แค่8 กิโล9 กิโลอ๋ออาหารคุณไม่ถึงเนี่ยเพราะว่าตั๊กแตนเนี่ยผมบอกเลยนะตัวที่ลอกคราบเนี่ยเขาจะอ่อนแอเขาจะกินอะไรสิ่งที่มีโปรตีนมากที่สุดก่อนเพราะฉะนั้นเองเนี่ยระหว่างหญ้ากับตัวที่ลอกคราบเขาไปกินตัวลอกคราบก่อน <laughs> นะเพราะฉะนั้นเองสิ่งสำคัญคืออาหารต้องถึงที่เกาะต้องถึงผมบอกว่าการเลี้ยงตั๊กแตนจุกจิกนะฮะยิ่งกว่าวัวยิ่งกว่าหมูยิ่งกว่าไก่นะฮะแต่ว่าบางทีเนี่ยคนที่ไม่ได้เลี้ยงเนี่ยไม่รู้นะก็คือพอนั้นเสร็จบอกเลี้ยงง่ายกินยากเดี๋ยวไม่มีต้นทุนจริงไหมฮะมีต้นทุนพอสมควรในช่วงการเลี้ยงแรกๆเนี่ยฮะจากการที่เราบ่มไข่เขาฟักออกมาเป็นตัวเนี่ยใช้เวลาประมาณ12วันหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะทำการลอกคราบอยู่ประมาณ 4-5 รอบซึ่งใช้เวลารอบละประมาณ4วันนะเบ็ดเสร็จประมาณ30กว่าวัน นะเขาถึงจะออกปีกในระยะเวลาการออกปีกเขาเนี่ยจนถึงเขาผสมพันธุ์เนี่ยก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ 15-20 วันคุณภาพของตั๊กแตนนะฮะเขาจะมีโปรตีนที่สูงคือเมื่อเขาตัวเต็มวัยแล้วเขาก็ต้องไม่วางไข่ นะเพราะเขายิ่งอายุมากขึ้นมากขึ้นโปรตีนจะลดลงถ้าเกิดว่าเลี้ยงเนี่ยเอาตัวสดด้วยเอาไข่ด้วยคุณภาพของตัวสดตั๊กแตนจะด้อยลงไปในส่วนของไข่เองเนี่ยผมคิดว่าราคาไข่ขีดหนึ่งเนี่ยไม่ควรเกิน450จะอยู่ประมาณ350ถึง450ต่ำกว่านี้ก็ไม่คุ้ม เราก็เลยมองว่า ราคาไข่ตั๊กแตนควรอยู่ที่เบสนี้นะฮะส่วนตัวสดเนี่ย ต้องบอกนิดนึงมันก็จะมีทั้งหมด4เกรด เกรด A เนี่ยเกรดพรีเมียมเนี่ยก็ไม่ควรต่ำกว่า 400 ถึง 450 ส่วนเกรด B ก็คือมีไข่แต่ยังไม่ได้ลองไข่ ตรงนี้ราคาเนี่ยควรจะอยู่ที่ประมาณ 250 จนถึง 300 ส่วนเกรด C เนี่ยก็คือลองไข่1ครั้ง ราคาก็ควรจะอยู่ประมาณช่วง 200 ถึง 250 เมื่อเป็นเกรด D เนี่ยก็สามารถไปทำอาหารสัตว์ได้ ซึ่งต้นทุนมันก็ยิ่งต่ำผู้ผลิตอาหารสัตว์ก็สามารถที่จะเอาไปผลิตได้ แล้วก็สามารถที่จะได้โปรตีนที่มีคุณภาพและสูง นะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยกำหนดราคาตรงนี้ผมว่าเป็นราคาที่เหมาะสม นะฮะส่วนการแปรรูปเนี่ยก็เป็นการเพิ่มมูลค่าของตั๊กแตน แต่สิ่งสำคัญคือต้องเน้นเรื่องของคุณภาพของตัวตั๊กแตน ต้องเอาตั๊กแตนที่มีคุณภาพขายเท่านั้น ในส่วนของการที่จะมาเลี้ยงตั๊กแตนแบบเป็นมืออาชีพจริงๆนะฮะแล้วมีรายได้ที่อยู่ได้ บางครั้งอาจสามารถจะรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจก็ได้นะฮะร่วมลงทุนกันอย่างผมเองเนี่ยในการทำโรงเรือน แล้วก็จำนวนคอกเนี่ยลงทุนครั้งเดียวไม่เกิน 200,000 บาท แล้วเลี้ยงประมาณ 6 หลัง คือลักษณะคอก3คูณ6เนี่ย6หลัง หรือว่าจะ2คูณ2เนี่ยก็30 หลัง นะแต่ผลตอบแทนเนี่ยประมาณ 4 เดือนคืนทุน ซึ่งผมบอกเลยว่าธุรกิจอะไรต่างๆที่จะได้เร็วกว่านี้ก็ไม่น่าจะมี เพราะรอบตั๊กแตนเขาค่อนข้างจะเร็ว 4 รอบเขาคืนทุนแล้วนะแล้วนอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่เขาจะได้เพิ่มเติมอีกคือผลพลอยได้จากการเลี้ยงตั๊กแตน ก็จะมีรายได้ตรงส่วนนั้นมาอีก
ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว ข่าวสารสาระเกษตร และคลิปใหม่ๆ ที่เกษตรกรก้าวหน้า